มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ย หิวไหมครับ ตำป่าเลยครับนี่ ยามแลงมาเพื่อนๆพี่น้องทั้งหลาย ครับทุกท่านแวะมาเลยครับ ตำป่านะครับ ตำป่า นี่ตำไทยครับตำป่าตำไทย นี่ครับ มีโคราชครับ มีโคราช
เดี๋ยวพอ อย่างโตด้วย
อืม ไก่ย่างโตฮะ ไก่ย่างหนึ่งตัวครับ อืม ไข่ต้ม หิวไหมพี่น้องครับ มาครับมา มากินนำกันเด้อครับเพื่อนๆทุกท่านครับ เมนูตำป่าครับ <laughs> เมนูตำป่าเบิ่งหน้าตาตำไทยพี่น้อง หมี่โคราชเขาเรียกหมี่โคราชพี่น้อง เข้ากันคักบ่หยังครับทั้งแซ่บ ไก่ ไก่ย่างครับไก่ย่าง <laughs> ครับ ครับผมมาครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ พี่น้องป้องปาย ครับผม